สวัสดีครับ มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาค่ำหน่อยนะฮะ 19:45 นาทีนะครับ ของวันอังคารที่ 9 ธันวาคมปี 2025 นะครับ พรุ่งนี้ก็จะหยุดอีกวันหนึ่งนะฮะ เป็นหยุดกลางสัปดาห์นะครับ อ่ะโอเคนะครับ มือถือเปิดไปที่สตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็เดสก์ท็อปไปที่ Google Sheet นะฮะ ครั้งนี้ให้ดูทั้ง 2 อันเลยนะครับ ที่มือถือเซตก็บวกทั้งวันนะฮะ บวกน้อยสุด 1.28 บวกมากสุดบวก 8.48 นะฮะ แล้วก็เป็นการบวกที่ปิดด้วยนะฮะ เป็นการปิดของวันที่บวกสูงสุดนะครับไอ้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ volume ถ้าผมจำไม่ผิด 25,000 ล้านนะฮะ 2.5 หมื่นล้านนะครับ โอเค น้อยอ่ะนะฮะ น้อยเพราะว่าคนอาจจะกลัวถือข้ามวันหยุดนะฮะ แต่สำหรับผมไม่กลัวนะครับ อ่ะโอเคนะฮะ ไปต่อที่ Watch List นะฮะ Watch List ก็มี SCB อย่างเมื่อวานผมบอกติดดอยใช่ไหมอันนี้ก็หลุดดอยนะฮะ ผมก็แซวเล่นๆนะฮะ SCB ติดดอยซะที่ไหนล่ะนะฮะ ไม่กลัวอยู่แล้ว แล้วก็มี NVIDIA นะ บวกแบบเยี่ยมยอดเลยนะ QQQM เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ Tencent CN Tech Xiaomi นะฮะ เดี๋ยวผม มาลงในรายละเอียด อีกครั้งหนึ่งในส่วนของ DR Tech จีนนะ ว่าจะเอาหรือไม่เอามันนะครับ แล้วก็มีบาบามาติ่งนิดหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะฮะ ไปที่ portfolio นะครับ ของบัญชีหลักนะ อันนี้ดูบัญชีหลักก่อนนะครับ บัญชีหลักก็ มี SCB QQQM 19 แล้วก็ NVIDIA นะฮะ นี่ผมปิดตรงนี้ไปก่อนนะฮะ กางมานะครับ กางมา 2 อันนะฮะ ก็คือ SCB ขายไป 2 ไม้นะฮะ ล็อกกำไรนะครับ แล้วก็ Unrealized 1,400นะฮะ โอเค นะครับ จาก 2 ล้านหน่อยๆเหลือล้านห้านะฮะ ก็ SCB ยังไงไงมันต้องแข็งนะฮะ มันไม่อ่อนยวบยาบ เหมือนหุ้นอื่นๆนะ หุ้นธนาคารมันแข็งนะครับ อ่ะโอเค QQQM นะฮะ QQQM ยังไม่ขายตั้งไว้ 16.6 ไม่ถึงคิวสักทีเลยนะฮะ ยังไม่ขายนะครับ ยังไม่ขายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลบไปก่อนไปดู NVIDIA นะครับ NVIDIA อันนี้ไม้ สำหรับที่อยู่ในบัญชีนี้ผมขายไปแล้วนะฮะ แต่ขายเกือบหมดครับ มี 5,100 ขายไป 5,000 เหลือ 100 หุ้นไว้ดูเปอร์เซ็นต์นะฮะ 6.88 ก่อนหน้านี้มัน 7 มัน 8 นะ มันขึ้นไป 17.9 นะฮะ นี้ก็ล็อกกำไร 5,000 ถามว่าพอเห็นมัน 17.6 7.8 อะไรก็กิเลสฮะ กลัวมันกลับลงไปก็เลยต้องขายล็อกกำไรแต่เหลือ NVIDIA อีกบัญชีหนึ่งนะฮะ ผมไปเร็วๆนะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ แล้วก็ไปดู Deal Summary นะครับ อันนี้เลยครับ SCB ขายอย่างเดียวนะฮะ ฝั่งขายอย่างเดียว 7,300 ตามที่ตั้งไว้ใน Google Sheet เดี๋ยวให้ดูนะ ให้ดูไปเลยแล้วกันนะฮะ เนี่ยฮะสองช่องอันนี้นะครับ รวมแล้ว 7,300 นะ 132 กับ 132.5 นะฮะ โอเคนะครับ อ่ะ แล้วก็เฉลี่ยแล้ว 132.21 นะฮะ ก็อยู่ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้จุด21 ก็แสดงว่าอยู่ประมาณตรงกลางนะฮะ โอเค NVIDIA นะฮะ NVIDIA ขายเสียดายฮะ ตอนเปิดผมกลัวว่ามันกระพริบระหว่าง 17.6 ตอนแรกจุด7นะฮะ มาจุด6และจุด5ด้วยซ้ำไป ก็เลยอ่ะขายขายไปดีกว่า สุดท้ายมันไป 17.9 เฉยเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามีอีกบัญชีหนึ่งนะ เก็บไว้ขายนะครับ โอเคนะฮะ บัญชีหลักเป็นตามนี้ คราวนี้ให้ดูที่บัญชีรองนะครับ DR นะฮะ ผมให้ดู summary ก่อนละกันนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าขายล็อกกำไรเป็นนิดนึงนะฮะไอ้นี่ก็นิดหน่อย 547 นะ ไม่ต้องไปสนใจแต่ที่เป็น unrealized ก็ 5,000 5,000 ได้มาจากอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดกลางตรงนี้นะฮะ ได้มาจาก Tech Mega อย่างเดียวเลยฮะ ดูที่ Tech Mega Nvidia เนี่ยฮะ ที่บอกว่าอีกบัญชีหนึ่งกับ QQQM นะฮะ อันนี้ 3,400 นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยฮะ เป็นไงฮะ เพราะว่า Nvidia อันนี้มันเยอะกว่านะ 6,000 ที่บอกว่าทิ้งไว้นะครับ อ่ะ 6,000 บวก 3,000 6 7 8 9 9 นะฮะ 9,000 นะครับ ลบไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเทียบกับไอ้เจ้าบาบา นะฮะ CN Tech แล้วก็ให้ดูทีละ2อันมันเปิดได้ที CN Tech จริงๆมันลบมากกว่านี้นะฮะไอ้นี่มัน FIFO ต้นทุนเลยมันดูไม่สูงนะฮะ อ่ะบาบาลบ 12%ผมทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าว่าเห็นไหมเวลาเข้าถ้าเข้าผิดทางนี่เจ็บหนักเลยไอ้เทคจีนนะครับ อ่ะโอเค คราวนี้ไปดูTencent นะฮะเสี่ยวมี่สุดท้ายมันก็ขึ้นหลอกแล้วมันก็ลงมาอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะ Tencent นี่ก็แสบเหมือนกันดูสิ 3% 3,000 ขนาดทยอย cut ไปบางส่วนนะครับ จากหมื่นจากเป็นแสนนะนี่เหลือ 9,500 เดี๋ยวต้องคิดอีกทีหนึ่งว่าจะถ้าวันพุธยังลงอีกผมก็คงต้องขายแล้วแหละนะฮะดูว่า CN Tech กับ Tencent จะขายอันไหนนะบอกแข็งก็บอกแข็งสุดท้ายก็คือเอาไม่อยู่จาก 6 กว่านะ ลงมาจาก 6 5.8 5.7 แล้วก็อันนี้ 1.65 เสี่ยวมี่นะฮะเสี่ยวมี่ไป4นะฮะเมื่อวานลงมาอีกแล้วนะฮะโอ้โห ดีที่เข้าไม่เยอะนะครับต้นทุน 14,000 นะฮะอ่ะให้ดูสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าได้จากไอ้เจ้าเทคเมกานะฮะโอเค อ่ะไปคร่าวๆก็เป็นไปตามนี้คราวนี้ผมให้กลับมาดูที่ Google Sheet นะครับดูพร้อมไปกับไอ้มือถือที่ค้างไว้ไอ้เทคอันนี้เนาะ นะฮะคราวนี้ผมมันทุ่มกว่าแล้วไงมันก็เลยเปิดตลาดไอ้ session night session ไปแล้วนะผมไปซื้อ NVIDIA มาอีกนิดหนึ่งนะผมใส่ไปแล้วเนี่ยฮะ300นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ตรงกันแล้วนะฮะก็โอเคไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แหละนะฮะใกล้เคียงกันนะฮะจะเห็นว่าที่แดงๆนี่คือ <laughs> มาจาก tech จีนทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ Tencent เห็นไหมลบ 4,000 ลบ 4% CN Tech ที่ดูในนี้มันลบ 0.4 จริงๆมันลบ 2% นะฮะ เนี่ยจาก 300,000 ผมอุตส่าห์ทยอยคัดออกไปบางส่วนแล้วมันก็ยังลงไม่เลิกนะ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดนะฮะแต่มันเทรด ฝั่งจีนเทรดอีกไม่รู้จะลงอะไรยังไงหรือเปล่าพอวันพฤหัสเดี๋ยวต้องตัดใจฮะมันเกินไปเอาเงินไปซื้อเทคเมกาอย่างดีสักกว่าหรือเล่น SCB อย่างดีสักกว่านะฮะเข้าผิดทางก็ประมาณนี้แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นคนใจเย็นรอก็รอได้ผมไม่อยากรอนะผมเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่านะช่วงที่รอได้กำไรมากกว่านะครับ อ่ะอันนี้ที่ให้เห็นเนี่ย 6,700 แล้วก็มาบวกกับตรงนี้ 9,000 สุดท้าย ติดลบ 2,900 นะฮะอ่ะโอเคนะฮะแล้วก็อันนี้ให้ดูของบัญชีหลักนะครับบัญชีหลักก็จะเป็น SCB นะฮะก็เหลือแค่นี้นะครับ 12,000 จาก 20,000 นะฮะจาก 20,000 นะฮะตอนนี้มีกำไรแล้วนะครับมันปิดที่132ตอนแรก มัน 131.5 132 โอเคไม่เอาผมไปตั้งรับอย่างนี้ดีกว่า129 128.5 128 อย่างนี้ดีกว่านะฮะรวมแล้วตั้งรับเท่าไหร่ 1,200,000นะฮะไม่รวมอันนี้นะอันนี้เพิ่งไปใส่นะฮะ อย่างนี้ดีกว่านะครับอ่ะโอเคนะฮะอันนี้ก็ QQQM นะ 170,000นะครับก็เห็นไหมกำไรมันดีกว่าเทคจีนเยอะแยะเลยขนาดเทคจีนไปรับช่วงที่มันลงมาแล้วนะโอ้โหถ้าอยู่บนยอดแบบไอ้เจ้าบาบานะดูสิ 15.9 14โอ้โหมันลงไม่เลิกเลยนะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็มาดู dashboard นะครับ dashboard ประจำวันอังคารที่9ธันวาคมปี 2025 นะฮะ เงินในส่วนบัญชีหลัก 495130 อันนี้หมายถึงตัวกำไรนะจาก 48 กว่าใช่ไหมอันนี้ก็ทำ new high แล้วนะครับโอเคนะฮะส่วนของบัญชีรองนะฮะเป็นเงินเข้าไป1ล้านแล้วก็ 4,700 4,700 174 ได้มาจากโอนในเจ้าบาบาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะเป็นว่ายังขาดทุนอยู่ 1,400 นะจากขาดทุนเป็นหมื่นนะเหลือ 1,400 นะก็ไปได้กำไรจากไอเทคเมกาเนี่ยแหละนะฮะเหลือไอเทคจีนมันไม่ขึ้นถ้ามันกลับไปเสมอตัวบวก 9,700 ตีซะว่า 10,000 นะฮะก็ได้ประมาณสัก 8-9,000 แล้วกำไรนะฮะโอ้เสียดายน่าเสียดายนะครับ คราวนี้มาดู 6 หลักสุดท้ายนะครับ854901นะครับ854901ที่เดือนตุลานะฮะตุลาหรือพยเนี่ยนะฮะ855นะอันนี้ก็กลับขึ้นมาใกล้เคียงแล้วนะครับแล้วก็ระยะยาวติดลบ 6.66% นะฮะเนี่ยมันก็อยู่ประมาณตรงนี้ไม่ไปไหนสักทีนะฮะ อัตราแลกเปลี่ยนก็มาแข็งอีกนะฮะจาก32ต้นๆลงมา31กว่าแล้วนะฮะโอเคไปดูกราฟการลงทุนกันครับ กราฟการลงทุนให้ดูในระยะยาวเลยเนี่ยมันเบรกไอ้ตรงนี้ไม่ได้สักทีนะฮะนะครับไอ้นี่เส้น 900,000 ไอ้นี่เส้น 800,000 นะแต่อย่างน้อยมันก็ยังคอเคลียร์เหนือกว่าเส้น 800,000 นะฮะไม่ไปไหนนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับโอเค อ่ะโอเคเอามาโชว์กันแค่นี้นะครับแล้วก็ฝากไว้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะค่อยๆเทรดนะฮะแล้วก็มีจุด stop loss นะอย่างที่บอกไอ้เทคจีนฮะไม่สนแล้วนะยังไงยังไงถ้าลงอีกผมก็ต้องคัดออกไปนะไม่เสียดายนะครับโอเคครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ